กับหนูไซส์ใหญ่ครับตัวเกือบเท่าแมวครับผมนี่ครับ ดูสิครับ สวัสดีครับผมเฉลียวคนบ้านนอกครับผม วันนี้นะครับออกมาหาล่าหนูนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีที่ดักหรือเปล่านะครับผมนะครับยังไงก็ จะสลับกันไปนะครับผมนะครับกับคลิปหารังผึ้งบ้างนะครับดักกบบ้าง หาดักหนูนะครับผมนะครับสลับกันไปนะครับผม เพราะว่าจะหาอย่างเดียวนะครับก็คงจะนะครับ ก็ ไม่ได้นะครับต้องหากินด้วยนะครับผมนะครับหาหนูหากบนะครับมาไว้ทำกับข้าวนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมว่างจาก นะครับไม่ได้หากบก็ไปหาผึ้งหรือหาหนูนะครับทุกท่านก็ติดตามดูครับผมนะครับจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็ทำตาม นะครับวิถีชีวิตนะครับการทำมาหากินนะครับของคนบ้านนอกนะครับ วันนี้จะหากินอะไรนะครับท่านก็รับชมนะครับผม ไม่เน้นนะครับไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมนะครับไม่เน้นไปทางใดทางหนึ่ง จะหากินอะไรก็จะลงคลิปทุกท่านดูนะครับ ครับไงต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่กดไลค์เข้ามานะครับกดไลค์คอยให้กำลังใจผมนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมนี่ครับ ด้านหลังผมนะครับ นี่ครับผม บ่วงซิ่งนะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปหาที่ดักเลยครับผม ไปครับ ครับก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ มีครับผมเป็นรอยนะครับแต่น่าจะเป็นรอย รอยเก่าหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผม น่าจะเป็นรอยเก่านะครับ ไม่อยู่แล้วครับผม ครับเจอแล้วครับผม เจอนะครับนี่ครับรอย แต่ น่าจะหนูไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวลองดักดูครับผม ครับส่วนวิธีการดักนะครับพยายามดักตรงที่มุมแคบๆนะครับผม นะครับ นี่ครับผม นี่ครับยังมีรอยมันนะครับมาเล่นนะครับ ครับเดี๋ยวผม ดักก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ ครับ ไม่ต้องทำรูใหญ่นะครับทำขนาดกระป๋องปลากระป๋องนะครับ ดักให้มันสูงนะครับนิ้วมือเรานะครับรอดได้นะครับ ถ้าเราดักต่ำเกินไปนะครับหนูมันจะไม่ค่อยจะติดนะครับผม เจอแล้วครับผมมองเห็นได้ไกลเลยนะครับ นี่ครับผม ครับหลังนี้นะครับผมจะดัก ปากรูนะครับ ครับดีดดีเกินนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็น นี่ครับผม ทางรูนี้นะครับก็ออกออกเหมือนกันครับจะออกมาหากินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดักตรง นี้ครับผมนะครับดักตรง หน้ารูนะครับ ครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เรามา ดูด้วยกันนะครับผมนะครับจะมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมขอไปดัก ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม สำหรับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาออกมา ครับดูบ่วงดักหนูนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมาหรือเปล่านะครับดักเมื่อวานนะครับดักไม่หมดนะครับเมื่อวานดักประมาณสัก น่าจะไม่เกินสิบหลังครับสิบกว่าหลังนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราไป ดูด้วยกันครับ หายากเหลือเกินนะครับ อ้าวครับผมมีลุ้นครับผม นี่ครับผม มีลุ้นมากเลยครับ นี่ มองเห็นแต่ไกลเลยนะครับ ไหนเอ่ย นี่ครับผม ตัวใหญ่ครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวปลดก่อนนะครับแป๊บนึงครับผม ครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ครับผม ดักเมื่อวานนะครับ ตรงรูนะครับผมนี่ครับ หลังตรงนี้นะครับไม่ติดนะครับ ก็ยังมีน่าจะมีหลายตัวนะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะครับ ครับไปดูต่อไปครับหลังต่อไปครับ ดักตรงนี้นะครับมีรอย อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นครับผม ครับมีรอย มันหลุดนะครับ มันไม่น่าจะหลุดได้นะครับถ้าถ้ามันคนไม่ถอดออกนะครับผม แปลกครับ ดักตรงนี้นะครับ ผูกเชือกไว้สองหลังนะครับ บ่วงหายหมดเลยนะครับผม บ่วงหายนะครับ หรือว่าหนูจะดึงเข้าไปในรู ก็ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าหลังนึง มีรอยถอดมาวางไว้นะครับผม หลังนี้นะครับไม่เจอนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาหาต่อครับ นี่ทำไมมันแปลกๆนี้ อ้าวครับผมนี่ครับผม หนูติดนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับผม หลังนึงนะครับมีรอยถอดนะครับน่าจะเป็น คนเขามาส่องกลางคืนนะครับแล้วก็ อาจเอาหนูไปนะครับแล้วก็วางไว้นะครับแต่หลังนี้เขาไม่เห็นนะครับนี่ครับติด คารูเลยนะครับผม นี่ครับตัวใหญ่มากครับ อ้าวตายแล้วครับผมนี่ครับผม คารูเลยนะครับ นี่ครับ สองแต้มแล้วครับผม หมานะครับ สองแต้มครับ มีรอยนะครับรอยรอยหมามาขุดนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับผมลองดักดูนะครับนี่ครับผม นี่ครับรอยหมาขุดนะครับ ก็ยังมีเหลือนะครับ สองแต้มแล้วครับ ดักน่าจะสิบกว่าหลังนะครับผมเมื่อวานนี้มา ประมาณสี่สิบหลังนะครับแต่ว่าไม่มีที่ดักนะครับ มีอีกไหม โอ้นี่อีกหลังหนึ่งครับผม นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับหลังนี้นะครับ คงจะหมดแล้วครับผม ครับ หลักฐานนะครับเมื่อคืนนะครับผมมีคนนะครับ เตรียมที่จะก่อไฟนะครับนี่ครับ มีกองไม้นะครับผม ผมดักตรงนั้นนะครับ รอยเขานะครับถอดเอา หนูไปนะครับ ครับรูหนูครับผม ด้านนี้ครับเป็นรอยหมาขุดไปนะครับ นี่ครับ ถ้าหมาไม่มาขุดก่อนนะครับ น่าจะเยอะนะครับผม แต่มีรอยกัดหญ้านะครับผม สองแต้มนะครับตัวใหญ่ครับผม ครับผม นี่นะครับบ่วงซิ่งนะครับ สิบกว่าหลังนะครับไม่ถึงยี่สิบหลังนะครับ ดักได้สิบกว่าหลังนะครับผมนี่ครับ กับหนูไซส์ใหญ่ครับตัวเกือบเท่าแมวครับผมนี่ครับ ดูสิครับ ใหญ่มากครับผม สองแต้มตัวใหญ่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องเฉลียวนะครับคนบ้านนอกนะครับผมด้วยนะครับ ครับช่วงนี้อาจจะเป็น คลิปนะครับหากินด้วยนะครับผมหากินหาดักกบ หาหนู แล้วก็อาจจะ มีเวลาก็จะไปหารังผึ้งนะครับรังนิ่มนะครับผมก็อาจจะสลับกันไปนะครับ ยังไงทุกท่านก็ติดตามดูนะครับผมนะครับ ช่องนี้นะครับก็หลากหลายคลิปนะครับผมนะครับ จะเน้นไปทาง เกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับของตัวผมของตัวผมเองนะครับ ไม่ว่าจะหาอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะทำคลิปลงให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับอ๋อลืมไปครับผมต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่มี ที่บอกมานะครับสูตรดักหนูอะไรนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำตามดูนะครับผมนะครับ กับวิธีหาผึ้งนะครับที่แนะนำมานะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ